ชิไปไหมไปเกาะช้างกัน ได้เวลาไปติดเกาะกันแล้วชิ ถ้าอยากไปเที่ยวเกาะสวยๆ หาดทรายขาวๆ ที่ไม่ต้องขับรถไกลๆ ไม่ต้องขนกระเป๋าย้ายของขึ้นรถลงเรือไปๆมาๆ เอาแบบสบายๆหน่อย ขนของขึ้นรถขับลงเรือข้ามไปเกาะง่ายๆเลย ได้นอนที่พักแบบติดทะเล เดินไม่กี่ก้าวก็ลงทะเลได้เลย ที่สำคัญต้องมีเกาะสวยๆ ที่พาโฮชิไปเล่นน้ำทะเลด้วยกันได้ เราก็เลยตั้งใจจะพาโฮชิกับแม่ชิไปเที่ยวเกาะช้างกันครับ ซึ่งคนอื่นเขาก็เที่ยวเกาะช้างกันทะลุปุโป่งกันหมดแล้วนะครับ แต่เราอ่ะยังไม่เคยมาเลย ที่เกาะช้างเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวหลายจุดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้ทำอีกหลายๆอย่าง มีจุดให้พายเรือคายักไปเที่ยวเกาะใกล้ๆได้หลายจุด หรือจะนั่งเรือออกไปเที่ยวเกาะสวยๆรอบๆเกาะช้าง ไปดำน้ำดูปลาดูปะการัง ก็มีเกาะสวยๆหลายเกาะให้เลือกไปกันได้ตามใจชอบเลยนะครับ ร้านอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆก็มีเพียบเลยละครับ ทริปนี้เราไปช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับ แต่ว่าดันมีพายุเข้าพอดี ซึ่งเราเช็คจากแอปแล้วบอกว่ามีโอกาสที่ฝนจะไม่ตกอากาศดีเนี่ย1วัน เราก็เลยไม่จองเรือหรือแพ็กเกจดำน้ำอะไรทั้งสิ้นครับทริปนี้ ไปลุ้นกันหน้างานเลยครับว่าทริปนี้จะได้พาโฮชินั่งเรือเที่ยวเกาะไหมนะ ออกเดินทางกันเลยชิ
โหหน้าตาแม่งไม่ไหวเลยอ่ะ
ก็แน่ละครับ พ่อชิขับรถมาทั้งคืนยังไม่ได้นอนเลย
สวัสดีโฮชิ ไปไหมวันนี้ไปไหนครับ วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวเกาะช้างครั้งแรกของพวกเรากัน ตอนนี้เรามาถึงที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาติแล้วนะครับ มาถึงก่อนเวลาแต่ก็ มีรถมารอแล้วตอนนี้ นี่ ท่าเรือที่นี่เปิดตามใน Google บอกว่าเปิด 6 โมง ตอนนี้ตี 5เกือบตี 5:40 แล้วก็ เรือเที่ยวแรก 6 โมงครึ่ง ตอนนี้มีรถมารอแล้ว ก็ถือว่า มาไวไว้ก่อนดีแล้ว ใช่ไหมครับโฮชิ โฮชิ
เราแปลนไว้ว่าวันแรกเนี่ยจะเที่ยวเกาะช้างกันตั้งแต่เช้าเลยครับ ก็เลยตั้งใจมารอท่าเรือเปิดกันเลย
รอท่าเรือเปิด
เกาะช้างเนี่ยเดินทางมาง่ายครับ มีทั้งรถทัวร์รถตู้หลายบริษัท ที่จะพาเรามาส่งถึงท่าเรือเลย หรือจะซื้อแพ็กเกจมัดรวมรถเรือที่พักพร้อมนำเที่ยว ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ ถ้าขับรถส่วนตัวมาเองก็แค่ 4-5 ชั่วโมงจากกรุงเทพ พอถึงท่าเรือก็ขับรถลงเรือข้ามไปเกาะได้เลย
ไหนชี้นานเปล่า
พ่อชี้ก็เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละครับว่ามันสะดวกมากๆคนก็เลยมากันเยอะ
นานเปล่า
เยอะจนต้องรอต่อคิวขึ้นเรือกันเป็นชั่วโมงเลยนะ ยังไงอย่าลืมเผื่อเวลารอคิวขึ้นเรือกันด้วยนะครับ นอกจากจะมาเช้าๆแบบเราคิวก็อาจจะสั้นหน่อย
โอ้ยแม่เมื่อไหร่จะถึงแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังต่อคิว จะเข้ามาซื้อตั๋ว ข้ามเรือเฟอร์รี่นะครับ ที่ ท่าเรือ ท่านี้เขาเรียกว่าท่าอะไรรู้ไหม
แกล้งถามแม่ชี้เป็นงั้นแหละครับ
ท่าเรืออ่าวธรรมชาติ
ไม่รู้ละสิ
เป็นท่าเรือที่ตำแหน่งใกล้กับเกาะช้างมากที่สุด ก็คือจะใช้เวลาในการข้ามไปเกาะช้างเนี่ยประมาณ 30 นาทีบวกลบนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตอนนี้ค่าตั๋วคนเท่าไหร่รถเท่าไหร่นะ
ค่าตั๋วเรือล่าสุดปี 2567 คน 80 รถยนต์ 4 ล้อ 120 บาท น้องหมาฟรีครับ ขาไปเราขับรถเข้าไปซื้อตั๋วได้เลยไม่ต้องลงจากรถนะครับ
ดูซิว่าชีจะเห่าไหม
นี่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  นี่ฝั่งนี้
คนสองครับ น้องหมาหนึ่ง <laughs> อันนี้ต้องเก็บไว้ด้วยใช่ไหมครับ
โอเค ยื่นหน้าจุดตรวจตั๋ว
อันนี้ได้ตั๋วมาแล้ว
ชี้มาดูนี่จุดตรวจตั๋วอีกทีนึงมันไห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 นโอ้
เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยจัดให้เราเนี่ย
ตรงไหน
จอดตามแถว
อ๋อตกใจคิดว่าไปจอดข้างพี่เขาเห่าไม่หยุดแน่ เพราะพี่เขาแต่งตัวมีพิรุธใช่ไหมชี้ ดูหน้าแม่ตรงฟ้าเนี่ย
โอเค ตอนนี้เรามาเข้าแถวรอเรือแล้วเฮ้ย เขาขยับขึ้นตอนนี้ขยับขึ้นเรือแล้วครับ
ไหน
แถวขวาสุดก็จะขึ้นเรือแล้ว เรามากับฝนเลยครับวันนี้ไม่มีแดดเลย
สู้ๆนะโฮชิ เดี๋ยวแดดมันต้องออกมาแน่ๆ
ไปแล้วไปแล้วไปไปไป
ไหน
โฮชิเขากำลังเห่าพี่ๆที่ช่วยโบกรถอยู่นะครับ ก็คือห่วงรถแหละครับ
เรามักจะมีโชค
เรื่อง
เรื่องดินฟ้าอากาศอยู่แล้ว โอ้ยชี้ขึ้นเรือขึ้นเรือ ก็เวลาขึ้นเรือนะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกว่าให้เราชิดซ้ายชิดขวาแล้วก็ขับตามที่เขาบอกนะครับ
เป็นการขึ้นรถลงเรือเฟอร์รี่ข้ามไปเกาะครั้งแรกของโฮชินะครับทริปนี้ โฮชิเห่าไม่หยุดเลยแหละครับ ก็เห่าพวกพี่ๆที่คอย โบกรถลงเรือเนี่ยแหละครับ มีกันเยอะด้วยสิ
พ่วงรถพ่วงว่ะ เรามีของกินแล้วชิเราเรอดละ เดี๋ยว เฮ้ยรถพ่วงของขายเต็มเลย เราไม่อยาก
ยิ่งเขามาโบกใกล้ๆรถแบบนี้พ่อกับแม่ชี้หูจะแตกแล้วครับ ก็สำหรับการขับรถลงมาในเรือเฟอร์รี่ที่เกาะช้างเนี่ยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ เขาจะให้เราจอดชิดกันมากๆเลยนะครับผมยังไงเพื่อนๆก็ค่อยๆขยับรถดีๆแล้วกันนะครับ เวลาจะเปิดประตูลงไปเนี่ยก็ค่อยๆเปิดด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะชิดกันมากเลย ด้านหน้าที่เราเห็นนี้ก็คือเกาะช้างนะครับ อยู่ไม่ไกลเลยครับ ใช้เวลานั่งเรือเนี่ยประมาณ 20-30 นาทีแค่นั้นเอง ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูห้องพักผู้โดยสารที่ชั้น 2 กับชั้น 3 กันครับ ชั้น 2 จะมีร้านขายของกินขนมเครื่องดื่ม
แพ้ความโคลงเรือเมื่อกี้
ไม่ต้องกลัวอดนะครับ สามารถมาหลบแดดหลบฝนที่ชั้นนี้ได้เพราะว่ามีหน้าต่างกระจกรอบๆเลยครับ
เหวี่ยงเวียนใช่ปะ อ๋อ เรือมันออกแล้วนี่เอง เออ ฉันรู้สึกวิงวิงเมื่อกี้เลยรู้
ของกินก็มีเยอะพอประมาณเลยนะครับ
อ๋อเรือมันออกแล้ว
เดี๋ยวเราพาไปดูวิวจากชั้น 2 ของเรือเฟอร์รี่ข้ามเกาะช้างกันครับ ตื่นเต้นไหมครับโฮชิ นั่งเรือเฟอร์รี่ครั้งแรก
รู้สึกเวียนหัว
เดี๋ยวพาไปดูวิวที่ชั้น 3 ของเรือกันครับ
ประหนึ่งความดันขึ้น ฮะ เหมือนความดันขึ้น พี่เดินดีๆ เหมือนความดันขึ้นเลยเนี่ย
โอ้ที่ชั้น 3 เนี่ยบรรยากาศโล่งโปร่งดีนะครับ
จบยัง
พ่อชี้ชอบชั้นนี้ที่สุดเลยครับ
เออเราน่าจะแพ้เรือใหญ่เอาดี
ทะเลเนี่ยมันก็แปลกดีนะครับ ทำไมเราถึงมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นหรือว่าได้อยู่ท่ามกลางทะเลกว้างๆหรือจริงๆแล้ว มันสำคัญที่ว่าใครอยู่ข้างๆเรา
พี่เห็นไหมเห็นเรือเปล่า
ใกล้ถึงฝั่งเกาะช้างแล้วครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงไปขึ้นรถกันดีกว่า
ๆเรือใหญ่ถึงว่าวันนั้นอ้วกแตก
แม่ชิยังสนใจมอไซค์พวงอยู่ครับ ชิ เอาอะไรดี สนองนิดแม่หน่อย เร็ว
กินอะไรเปล่า
ตอนนี้ครับใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง มาถึงฝั่งเกาะช้างแล้วท่าเรือเฟอร์รี่ฝั่งเกาะช้าง ฝนยัง ครึ้มอยู่ครับเดี๋ยวเรา ไปหาที่นั่งพักกินข้าวก่อนแล้วกัน โอ้เราอยู่แถวกลางแล้วก็ได้ขึ้นลำขึ้นก่อน
อ๋อขึ้นก่อน
แต่นี่มันก็แล้วแต่นะว่า
เราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาวันนี้เพราะว่า
เดี๋ยวเราไปซ้ายก่อนหรือขวา
เห็นอะไรเห็น
เดี๋ยวเราไปตั้งหลักเลี้ยวซ้ายก่อน
จริงๆแล้วเรากะว่าถ้าวันนี้อากาศดีๆฝนไม่ตกเรากะว่าจะไปเกาะง่ามที่อยู่ทางเกาะช้างฝั่งซ้ายกันก่อนแต่ดูแล้ววันนี้เมฆฝนเนี่ยมันครึ้มทั่วไปหมดเลยครับ เราก็เลยจะไปหาร้านอาหารกินมื้อเช้ากันก่อนครับเผื่อว่าแดดจะออกอากาศจะดีหลังกินข้าวเสร็จ จะได้ลองไปเช็คเกาะง่ามกันต่อ เดี๋ยวเราพาไปร้านอาหารที่อยู่ทางเกาะช้างฝั่งซ้ายกันครับ เกาะช้างจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาพอเราขึ้นจากเรือเฟอร์รี่แล้วเราจะต้องเลือกนะครับว่าจะไปทางขวาหรือทางซ้าย ถนนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยไม่เชื่อมต่อกันนะครับขับวนรอบเกาะไม่ได้นะ เกาะช้างฝั่งซ้ายที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นแนวธรรมชาติป่าเขาและชุมชนชาวบ้านที่เที่ยวฝั่งนี้ก็เช่นเกาะง่ามหรือไปนั่งเรือมาดบ้านสลักคอก ไปเดินป่าโกงกางบ้านสลักเพชร ฝั่งนี้จะมีที่พักและชายหาดน้อยกว่าเกาะช้างฝั่งขวานะครับแต่ก็เงียบสงบกว่าด้วย ถนนฝั่งนี้จะไม่ค่อยคดโค้งหรือชันเท่าไหร่นะครับมีเลียบชายหาดบางส่วนด้วยชิวๆเลย จะมีทางโหดๆบ้างที่ช่วงไปเกาะนิดหน่อย เดี๋ยวไปฝั่งซ้ายกันก่อนครับช่วงเย็นเราจะพาไปพักที่เกาะช้างฝั่งขวากัน ร้านอาหารที่เราจะไปวันนี้ไม่ได้มีแค่อาหารอร่อยอย่างเดียวนะครับวิวรอบๆก็สวยไม่ใช่เล่นเลย เรามาช่วงฝนตกก็จะได้บรรยากาศวิวภูเขากับสายหมอกแบบนี้เลยครับ มองออกไปเนี่ยเราสามารถเห็นประภาคารบ้านสลักเพชรได้เลยนะถ้ามีเวลาแนะนำให้ไปเที่ยวกันนะครับอยู่ไม่ไกลจากร้านเลยครับ ที่นี่ก็คือสลักเพชรซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ทนั่นเองครับถ้ามาทางเกาะช้างฝั่งซ้ายเราแนะนำที่นี่เลยครับ จริงๆแล้วที่เนี่ยมีเป็นแพ็กเกจเหมารวมเลยนะครับที่พักอาหารและก็เรือนำเที่ยว มีเรือคายักเซิร์ฟบอร์ดให้พายเล่นกันด้วยนะครับรวมถึงสามารถติดต่อเช่าเรือไปเที่ยวเกาะต่างๆได้ด้วยนะที่เนี่ย ที่สำคัญที่เนี่ยสามารถพาน้องหมามาได้นะครับใส่สายจูงหรือใส่รถเข็นพาเข้ามาในร้านได้เลยครับ บรรยากาศดีวิวสวยจนโฮชิยังมองเลยครับ
เช โอเค
ไปกินข้าวกันครับ วันนี้เราสั่งต้มยำปลาหมึกไข่กุ้งซอสมะขามและซาซิมิปลาย่ำสวาด ปลาย่ำสวาดเนี่ยเป็นปลาทะเลของดีประจำจังหวัดตราดนะครับ และก็มีการเพาะเลี้ยงกันมากที่สุดก็ที่เกาะช้างเนี่ยนะครับพ่อชิสายปลาดิบครับอยากลองมานานแล้ว ซึ่งที่เนี่ยจะมีกระชังเลี้ยงปลาไว้เลยนะครับ เรื่องความสดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับจับกันสดๆเลย เนี่ยครับหน้าตาน้องปลาย่ำสวาด
ถ้าคนที่ชอบไม่ชอบคาวๆเนี่ยดีเลย ไม่มีกลิ่นคาวเลยอะ แล้วก็
อ้าวมันเหมือนปลาอะไรอ่ะ
เด้งๆไม่อะส่วนมากปลาซาซิมิถ้าที่กินของญี่ปุ่นมันก็จะมีกลิ่นมีรสชาติของมันอันนี้จะค่อนข้าง
ที่เงียบไปเนี่ยเพราะมันไม่มีความคาวเลยนะครับตัวเนื้อปลาไม่ได้มีรสชาติโดดเด่นชัดเจน ส่วนหนึ่งเราแบ่งมาทำต้มยำด้วยนะครับซึ่งพ่อชิรู้สึกชอบต้มยำมากกว่านะครับ <laughs> โอ้แค่เห็นก็เปรี้ยวปากนะครับอยากกลับไปกินอีก ถ้าใครชอบปูนิ่มแบบแม่ชิเนี่ยต้องไม่พลาดนะครับอร่อยมาก กุ้งทะเลสดๆหวานๆเลยครับ ถามว่าอร่อยไหมดูหน้าตาแม่ชิแล้วกันนะครับ ทานเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปเดินเล่นชมวิวถ่ายรูปกันหน่อยนะครับ ที่เนี่ยมีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายมุมเลย
ไม่ตกล่องเหรอลูก แขนไม่หลุดลงไปใช่ไหม โอเค
เดินเล่นจนย่อยกันหมดแล้วครับแดดก็ยังไม่ออกเลย ไม่ค่อยมีแดดแบบนี้เราเลยเลือกที่จะไปนั่งเรือมาที่บ้านสลักคอกขับรถมา15นาทีจากบ้านสลักเพชรก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราพาไปนั่งเรือชมบรรยากาศป่าโกงกางสองฝั่งคลอง ที่ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับการนั่งเรือกอนโดล่าที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลีเลยนะ แต่เนี่ยคือเรือกอนโดล่าเกาะช้างครับ บ้านสลักคอกเป็นชุมชนชาวประมงที่ซ่อนอยู่ในลำคลองท่ามกลางป่าชายเลน หมู่บ้านตั้งอยู่ในเวิ้งน้ำขนาดใหญ่ที่มีทางออกสู่ทะเลทางเดียวแคบๆคล้ายๆคอกสัตว์ที่นี่ก็เลยเรียกกันว่าบ้านสลักคอก พ่อตั้งใจพาโฮชิมาเลยนะ ไปกันครับโฮชิ
ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านสลักคอก ที่บ้านสลักคอกเขาจะมีเรือเขาถึงจะเรียกว่าเรือมาด
เรือมาดเหรอ
ใช่หรือที่บางคนเรียกอะไรนะเรือ
กอนโดล่า
คอนโดล่า
เมืองไทย
เดี๋ยวเราพาไปดูก่อน พอดีวันนี้เรามา <laughs> แดดไม่ออกฝนตก
มันเอาอ้าวนะหรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือมั้งมีร้านอาหารด้วยนะนั่งเชียร์ลมเย็น
จริงๆแล้วสามารถมานั่งทานอาหารที่นี่เลยก็ได้นะครับ
นั่งกินอะไรอย่างเงี้ย
ได้บรรยากาศไปอีกแบบ
อันนั้นดีอันนั้นดีอยากลอง
แม่ดูก่อนว่าเป็นประมาณนู้น นะแล้วเราก็พายออกไปทางนู้นออกไปทาง ฝั่ง
อืม
ถ้าเป็นมุมสูงก็จะเห็นเป็นป่าชายเลนเห็นสองข้างเลย กลับไปกลับประมาณ 40 นาทีเนาะ
อืมไปก็ได้ลูกชอบ อืม
ก่อนไปเราต้องมาติดต่อซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนนะครับ อยู่ก่อนถึงท่าเรือถ้ามาช่วงเทศกาลเนี่ยเราแนะนำให้จองก่อนนะครับที่เพจชมรมนำเที่ยวพื้นบ้านสลักคอกเกาะช้างใต้ ราคาคนละ200บาทลำหนึ่งนั่งได้4คนครับ หรือถ้าใครอยากพายเรือคายักก็ราคาลำละ200บาทต่อ1ชั่วโมงนั่งได้2คนต่อลำ ที่นี่เปิดให้บริการตั้งแต่8โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะครับ
โว้แพบุบังบุมบัง ได้จ้ะ
พร้อมแล้วเราไปลงเรือมาดกันเลยครับ
<laughs> ตื่นเต้นได้ลงเรือ <laughs> ใช่ อันนั้นก็ด้วยครับพี่ มีวันนี้มีร่มมาด้วย
จริงๆถ้ามองในแง่ดีเราอาจจะได้ของแถมเป็นบรรยากาศฝนตกระหว่างนั่งเรือหรือเปล่านะ
ใช่ <laughs> สงสัย ตอนแรกคิดว่ามันไม่น่าจะตกที่ตราด <laughs> ขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจพวกเราสุดๆไปเลยนะครับคนปล่อยเรือเนี่ย
พี่โอเคใช่ไหมนั่งกับพ่อน่ะ
ที่เนี่ยพาน้องหมามาได้นะครับแต่เราต้องดูแลความสะอาดสถานที่และเรือ
เขากำลังคิดว่าเขาจะถ่ายมุมไหน ไป balance เรือก่อน
ให้ทางชมรมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหมายถึงสลับสล็อตถ่ายอะ
คอยดูแลเรื่องน้องอึน้องฉี่ไม่ให้ไปสร้างความไม่สะดวกหรือว่าความสกปรกกับทางเรือหรือนักท่องเที่ยวคนอื่นๆด้วยนะครับ
คุณชาย ร้อนก็ร้อนแต่ชอบนั่งเรือโอเค
ไปชมบรรยากาศร่องเรือมาดที่บ้านสลักคอกกันครับ
ดูสิขยับทีนึงเรือเอียงเลย
อ๋อ น้องชิ
ดูคนดูคนอยู่
โอ๊ย อะไรจะมาดึงความสนใจลูกแกได้นอกจาก เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา เนาะชิ
ถ้าเรามาช่วงน้ำลงพอดีเนี่ยเราสามารถแวะไปถ่ายรูปบนดอนสันทรายที่โผล่ขึ้นมาได้นะครับ แต่เรามาช่วงน้ำขึ้นครับดอนสันทรายเนี่ยก็ยังไม่โผล่ขึ้นมาเลย อดเลยครับโฮชิ
โอ้โหอีเมฆนั้นนิดเดียวเอง ขัดใจโจมาก
นี่ไงเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุนก็
ตรงนี้เราขออนุญาตพี่คนพายเรือแล้วนะครับก่อนจะพาโฮชิขึ้นมานั่งบนโต๊ะ
ใช่ เข้าไปได้ใช่ไหม
ลมเย็นๆตึงๆเลยโฮชิชอบใช่ไหมครับ
ที่ระวัง ชี้มันเป็นไรเนี่ยเสียงมันเป็นอะไร
ไงโฮชิชอบนั่งเรือหรือชอบนั่งรถพ่อมากกว่ากันนะ ตอนนี้เรากำลังนั่งกลับไปที่ท่าเรือแล้วครับเรือหนึ่งรอบเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ40นาทีนะครับ ก็เป็นกิจกรรมบนเกาะช้างที่เราไม่อยากให้พลาดกันนะครับ แวะมานั่งเรือมาดบ้านสลักคอกกันนะครับอย่าลืม
เอาเยอะ สวยนะชี้ป่าเนี่ยเห็นไหม
ขึ้นมาจากเรือแล้วเนี่ยฟ้าก็ยังครึ้มอยู่เลยครับวันนี้ทั้งวันจริงๆแต่เดี๋ยวเราจะลองแวะไปดูที่จุดเช่าเรือไปเกาะง่ามกันครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง จุดเช่าเรือคายักไปเกาะง่ามเนี่ยจะอยู่จุดเดียวกับอนุสรณ์สถานเกาะช้างนะครับสามารถปักหมุดที่อนุสรณ์สถานเกาะช้างได้เลยครับ เส้นทางก่อนจะถึงจุดเช่าเรือคายักนะครับทางจะค่อนข้างแคบชันแล้วก็คดเคี้ยวระวังรถสวนกันด้วยนะ คนที่ขับรถไม่แข็งหรือไม่เคยขับขึ้นเขาขึ้นทางชันมาก่อนเนี่ยไม่แนะนำให้ขับมาเองนะครับแต่จริงๆแล้วก็มีแค่ช่วงสั้นๆนะครับถ้าอยากลองก็ลองได้นะ ถึงแล้วครับจุดเช่าเรือไปเกาะง่าม เกาะง่ามเป็นเกาะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเกาะหนึ่งเลยครับดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะมี2เกาะที่มีพื้นที่เล็กๆเชื่อมต่อกันตรงกลาง เป็นจุดไฮไลท์ของเกาะง่ามเลยล่ะครับ เพราะพื้นที่ส่วนนี้จะมีต้นมะพร้าวขึ้นอยู่บนพื้นหญ้าสีเขียวๆ เป็นบรรยากาศที่สดชื่นชิลๆสบายๆมากเลยครับ แต่วันนี้เราตัดสินใจจะยังไม่ไปเกาะง่ามกันนะครับอากาศไม่ค่อยดีเมฆยังครึ้มอยู่เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาใหม่ พาชิเดินเล่นแป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวเรากลับไปเข้าที่พักที่เกาะช้างฝั่งขวากัน ที่พักของเราอยู่ที่หาดคลองพร้าวที่เกาะช้างฝั่งขวานะครับเดี๋ยวเราต้องขับรถย้อนไปประมาณ1ชั่วโมง ก็เป็นเส้นทางเดิมที่เราขับมาเมื่อเช้านี้แหละครับ พอถึงท่าเรือเฟอร์รี่ก็ขับตรงต่อไปครับก็จะเป็นเส้นทางทางเกาะช้างฝั่งขวา เส้นทางทางเกาะช้างฝั่งขวาเนี่ยจะมีความชันและคดเคี้ยวมากกว่าทางเกาะช้างฝั่งซ้ายนะครับบางจุดเนี่ยนึกว่าเรากำลังขับขึ้นภูทับเบิกเลย คือมันจะมีจุดที่ค่อนข้างชันมากพร้อมกับเลี้ยวหักศอกอยู่หลายจุดเลยนะครับยังไงควรมีประสบการณ์การขับรถขึ้นลงเขามาบ้างนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ควรเตรียมตัวศึกษาเส้นทางและใช้ความระมัดระวังให้มากๆด้วยนะครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ เกาะช้างฝั่งขวาจะมีโรงแรมมีร้านอาหารคาเฟ่เซเว่นแมคโครโลตัสบาร์เพียบเลยครับ ใครที่ชอบความบันเทิงความสะดวกสบายก็ต้องเกาะช้างฝั่งขวาเลยครับ ถึงแล้วครับที่พักของเรา ที่เห็นเนี่ยตอนบ่าย 2:30นะครับแต่อากาศเนี่ยครึ้มยังกับ6 โมงเย็นเลย เดี๋ยวเราพาไปทำความรู้จักกับที่พักของเรากันครับทริปนี้เราเลือกพักที่ Flora i Talay Resort and Restaurant อยู่ที่หาดคลองพร้าวครับซึ่งเป็นชายหาดที่ค่อนข้างสงบและไม่พลุกพล่านจนเกินไป ด้านหน้าของที่พักติดชายหาดเลยครับเดินไม่กี่ก้าวก็ลงไปเล่นน้ำทะเลได้เลย บ้านพักสไตล์สีส้มสดใสครับให้อารมณ์คล้ายๆหมู่บ้านในอิตาลี ทางเดินเล็กๆเชื่อมต่อบ้านพักแต่ละหลังสามารถเดินถึงกันได้เหมือนเราได้อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่อบอุ่น ท่ามกลางความสดชื่นของต้นไม้และบรรยากาศของชายหาด ซึ่งเราสามารถพาน้องหมาเดินเล่นได้ทุกโซนเลยนะครับโฮชิชอบเลยครับ ห้องพักโซนติดชายหาดจะมี 3 แบบนะครับ Beach Pool Beach Villa และ Beach Bungalow Beach Pool พักได้ 2-4 คนครับ ราคาอยู่ที่ 7,000 ถึง 8,500 บาทต่อคืน พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวและอาหารเช้า ไทยนี้จะมีแค่ 3 หลังนะครับ รีบๆจองกันนะ Beach Villa พักได้ 2-4 คนเหมือนกันครับ ราคาถูกลงมาหน่อย 4,500 บาท ถึง 5,500 บาทต่อคืน พร้อมอาหารเช้า มีสนามหญ้าเขียวๆหน้าบ้านแทนสระน้ำครับ ไทยนี้จะมี 4 หลังนะครับ และ Beach Bungalow แบบที่เราจะพักกันในคืนพรุ่งนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 2,500 ถึง 2,800 บาท แต่คืนแรกนี้เต็มครับ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เรามารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ อ๋อครับสำหรับน้องหมาที่หนักไม่เกิน 15 กิโลมีค่าบริการเพิ่ม 300 บาทต่อตัวต่อคืนนะครับ ส่วนน้องที่หนักเกิน 15 กิโล 500 บาทต่อตัวต่อคืนครับ สำหรับคืนแรกเราเลยพักห้องพักแบบบังกะโลการ์เด้นก่อนครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ ด้านหน้ามีประตูกระจกให้โฮชิได้มองชาวบ้านด้วย จริงๆที่เกาะช้างเนี่ยก็เป็นที่ที่ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกตอนเย็นเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ แต่พวกเราอดดูครับ เพราะว่าฝนเนี่ยตกยันเย็นเลยครับ เราเลยขอตัวไปนอนกันสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวตื่นมากินมื้อเย็นกันนะครับ มื้อเย็นที่เกาะช้างเนี่ยส่วนมากเกือบทุกร้านอาหารที่อยู่ติดชายหาดนะครับ จะมีโชว์กระบองไฟ เป็นอีกกิจกรรมที่ตื่นตาตื่นใจไม่ควรพลาดเลยล่ะครับ มาเกาะช้างแล้วต้องได้ดูควงกระบองไฟนะครับโฮชิ โฮชิน่าจะชอบแล้วก็ตื่นเต้นแหละครับ ดูหูตั้งเลยครับ <laughs> ยังไงถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็อย่าลืมมานั่งทานมื้อเย็นกันที่ริมชายหาดดูควงกระบองไฟกันด้วยนะครับ ส่วนเราอ่ะ ไม่ได้กินอาหารครับ มานั่งดูเฉยๆ ก่อนนอนเราจัดโรตีเป็นของหวานกันก่อนครับ เดี๋ยวคืนนี้เราไปนอนหลับเอาแรงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะพาโฮชิไปนั่งเรือไปเที่ยวเกาะสวยๆกันนะครับ เกาะเหลายา เกาะง่าม เตรียมตัวเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนช่องชิไปมะ คนหมาบ้าเที่ยว คนไปได้ น้องหมาไปได้ เราจะพาคุณไป
いけいけゴーゴー。